蠕动。
เขาก็ไปพบว่าอ๋อเมื่อเรากินข้าวเข้าไปแล้วกระเพาะมันจะมีปัญหาขยับภายใน1ชั่วโมงนั้นมันจะไล่ลงไปที่ลำไส้
所以引起胃肠胀气，变成胃痉挛。
แล้วตอนนี้ก็ท่านถนอมแปลต่ออะไรไว้จริงมั้ง
ผงชูรส
อ๋อผงชูรสนะก็คือว่าถ้าสมมติกระเพาะมันมีปัญหามันก็อาจจะเป็นเพราะว่าผงชูรส
我们在呼吸的时候是靠什么？吸气是肋骨往下，吐气是往上，还有肋骨是这样子。
มันก็เป็นปัญหาเรื่องระบบซี่โครงนะหายใจเข้ามันจะกดลงหายใจออกมันจะดันขึ้น
他把这个我的横膈膜抓住了。
เพราะฉะนั้นปัญหาที่เขามีปัญหาลักษณะ คอผืดเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องการหายใจผสมกับปัญหาซี่โครง
我在研究为什么吃了什么，我那一天终于清楚了。
เพราะฉะนั้นวิธีสำหรับตัวเขาเนี่ยเขาจะดูตัวเขาเองพร้อมกับการกินอะไรมีผลข้างเคียงอะไรเขาจะสรุปตัวเขาเอง
我吃的那个干面一碗。
ต่อมาเขาก็ไปกินกันเมี่ยนภาษาไทยแปลว่าอะไร
干
干面น่ะ
面。
干面เนาะก็ อะไรนะ
ผัดแห้งอะไรเงี้ยเหรอ
มีครับกันเมี่ยน
ผัดหมี่แห้ง
มีแห้ง
还有猪耳朵30块。
หรือไม่ก็ หูหมู30 <laughs> เหรียญ
还有海带2片。海带。
หายใจแล้วสลาย
สับเฉพาะ สาหร่ายแห้งนะ
我吃饱饭后回来旅社一躺一下就，我那时候完蛋了，
พอทานเสร็จแล้วก็
不能睡觉了。
จะนาย
บางทีกินพวกเนี้ยแค่เนี้ยโอ้โหเขาถึงขนาดนอนไม่หลับเลย
我一直在回想为什么？为什么？原来我是吃了什么东西？
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาให้กับความรู้กับเราก็คือเวลาเราป่วยหรือเราเป็นอะไรเนี่ยขอให้ย้อนกลับไปถามว่าเอ๊ะทำไมเขาป่วยแล้วก็ย้อนไปดูว่าเขากินอะไรด้วย
那个猪油原来产生我的过敏源就是猪油。
เขาก็เลยพบว่าตัวเขาเองเนี่ยแพ้น้ำมันหมู
我自从离开了猪的世界，我身体就好多了。
จนบัดนี้เขาก็เลยไม่กินเนื้อหมูวัสดุหมูน้ำมันหมู
因为每一个人的过敏源都不一样，你们很多可以用脚底按摩去找。
บทสรุปของเขาก็คือว่าขอให้แต่ละคนเนี่ยไปหาความชัดเจนว่าร่างกายของเราไม่เหมือนคนอื่นเลยคนอื่นภูมิแพ้กับอะไรก็ตามอาจจะไม่เหมือนเขาก็ได้
还有，我还有很多问题都没有解决。最后，我一个老师，美国的老师来教我的矫正脊椎骨。
อันนี้โยงเข้ามาถึงวันนี้นะพูดถึงเรื่องการจัดกระดูกเนี่ยเขาได้ไปเจออาจารย์คนหนึ่งที่มาจาก ชื่อ从美国毕业
我的老师是美国人。
จบมาจากอเมริกาเรื่องไคโรแพรคติกหรือการจัดกระดูก
他还教我这个矫正脊椎骨以后，
ต่อมาเขาก็โถมเข้าไปเรียนรู้เอ๊ะจัดกระดูกมีผลดีต่อสุขภาพยังไง
我的诊断治疗跳了一大步。
ตรงเนี้ยมาถึงจุดสำคัญแล้วนะเพราะว่าเขาพบว่าการวินิจฉัยโรคของเขาเนี่ยเปลี่ยนจากแต่เดิมที่เขารู้แค่เพียงกินไอ้นั่นมีผลอย่างนี้เขาไปดูที่ตรงแนวกระดูก
我发现很多那个中西医很多病理解释不清楚的问题。
เขาพบว่าแพทย์ตะวันออกตรงนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นแพทย์ตะวันตกแพทย์ตะวันออกเนี่ยเวลาวินิจฉัยว่าคุณเป็นโรคอะไรเพราะอะไรเนี่ยเขาพบว่าไม่ตรงกับที่เขารู้สึกแล้ว
原来都是因为脊椎骨不正引起的内脏、四肢关节的病变。
ตอนนี้เขาจะฟันธงแล้วนะว่าเขาพบว่าแนวกระดูกสันหลังของเราตั้งแต่ใต้ท้ายทอยลงไปจนถึงจะงอยก้นนะเขาเรียกว่าอะไรนะกระเบนเหน็บอะไรพวกนี้นะก้นกบเนี่ยมีผลต่ออวัยวะภายในทั้งร่างกายเลย
我的技术其实都不是老师教的，
ทั้งหมดนี้ที่เขาสรุปเนี่ยไม่ใช่เป็นของอาจารย์เลย
是摸出来的。
คือสิ่งที่เขาเข้าไปจับสัมผัสฝึกฝนขึ้นมา
我矫正过的人有20万以上的人。
จนบัดนี้เขาผ่านไปกี่สิบ年นะกี่สิบ年นะและ20万人เขาได้40กว่าปีที่ผ่านมาเขาได้จัดกระดูกมนุษย์บนโลกนี้ไป 200,000 กว่าคนแล้ว
我也发现说，原来我们酸痛那些 X 光片看的骨头、肌腱、韧带，它不会痛。
วันนี้ไปไม่เป็นเลยอะไร ศัพท์ภาษาทาง
กระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้ออะไร
它很多问题都是因为肌肉引起的传导失调。
นะก็เขาดูที่กล้ามเนื้อดูที่เอ็นดูที่กระดูก
而且我们用心去摸那个肌肉的温度跟硬度，
นั้นประเด็นที่พวกเรากำลังเรียนนะอันดับที่หนึ่งเลยคุณจะต้องมีความสามารถในการใช้มือสัมผัสอุณหภูมิของกล้ามเนื้อ
你就会知道哪一节有压迫神经产生什么症状。
กล้ามเนื้อเรามันจะมีเย็นกับร้อนอันนี้เป็นบทพิสูจน์ฝีมือที่จะทำการเรื่องจัดกระดูกเลยนะแต่รู้ไหมว่าร้อนหรืออันไหนเย็น
可以用西医的解剖学，你上网去查得到哪一节的神经管哪里。
ก็คือทางแพทย์ตะวันตกเขาก็จะดูที่ฟิล์มเอ็กซเรย์เนาะ
我常常在讲，技术是做来的，不是读来的。
แต่ว่าของเขาเองเนี่ยเขาบอกว่านอกจากดูเอ็กซเรย์แล้วจะต้องลงไปฝึกสัมผัสด้วยตัวเองด้วย
因为有很多都很会讲，但是他不见得做得好，但是做了好几趟。
สำหรับหมอเย่เนี่ยเขาจะ ฟันธงลงไปที่ตรงการใช้ตัวใช้ร่างกายสัมผัสจัดกระดูก
其实我的认为，酸痛是最好处理的。
แต่สำหรับเขาแล้วเขาไม่กลัวเรื่องการอาการปวดเมื่อยอะไรเลย
只是你们用的方式有一些要改变。
แต่ว่าเขาจะขอท้าทายว่าสิ่งที่พวกเรารู้กันมาหรือได้ยินกันมาเนี่ย จะแตกต่างจากการวินิจฉัยโรคของเขาเนี่ย
有时候你们都在那局部按摩推拿，
เขาก้าวข้ามเข้ามาวิเคราะห์แพทย์แผนไทยแล้วเมื่อคนไทยเอาแต่นวด
反而会更加受伤。
บางทีก็อาจจะมีผลเสียด้วยนะ
但是你看，我也用拔罐，
ของเขาก็ใช้การป่าก้วนใช้ครอบแก้วใช้กรอกเลือด
但是我也给它放血出来。
แต่เขาก็มีการปล่อยเลือดบ้างเหมือนกัน
我发现目前为止，全世界最快的消炎就是放血拔罐。
แต่ว่าอันนี้เขาก็จะบอกว่าการปล่อยเลือดการกรอกเลือดในแพทย์แผนไทยเนี่ยก็มีประโยชน์ในเรื่องของการลดการอักเสบอย่างรวดเร็ว
不要拔空罐。
แต่ข้อสำคัญคือ
อย่าดูดเฉยๆไม่เจาะเลือด
การปล่อยเลือดสำหรับคนที่พอมีความรู้นะ มันจะมีแค่ดูดเฉยๆ แล้วก็ดึงลมขึ้นมาก้อนเนื้อขึ้นมาเป็นกระจุก เขาบอกอย่างเงี้ยไม่ดี
一般拔空罐完，拔了好多罐子，这样子对病人没有好处，
เพราะว่าบางทีกล้ามเนื้อมันมากระจุกตัวอยู่เนาะ
他会更累，
กับยิ่งเหนื่อยยิ่งเจ็บ
效果会更差。
ผลก็ไม่ค่อยดีด้วย
假使你有什么酸痛，我们放血拔罐，拔那个痛点，拔完以后，马上会感觉好多了。
สำหรับเขานะเท่าที่อยู่ใกล้ชิดติดตามมา 20 ปีแล้วเนี่ย เขาจะเจาะเลือดแล้วปล่อยออกไม่เกิน 2 นาที
我也学过针灸，
แล้วเขาเองก็เก่งเรื่องการฝังเข็ม
我跟7个人学过针灸，
เขาเรียนกับอาจารย์จอมยุทธ 7 คน
我砸过10几万人。
เขาแทงเข็มคนมากกว่า10 กว่าหมื่น แสนกว่า
现在再回头一看，原来针灸的效果有限。
แต่เขาก็ไม่ได้ยกย่องว่าฝังเข็มเนี่ยดีเลิศประเสริฐศรีอะไรนัก
我感觉主要是我们把这个脊椎骨弄好的话，80%以上的问题都会解决。
เขาบอกว่าที่คนเราทุกวันนี้ป่วยเนี่ยนะ อย่าเชื่อว่าใช้ฝังเข็มแล้วจะหายนะ เขาบอกว่าให้มาเรียนการจัดกระดูก จะคลายปัญหาตั้งแต่หัวจรดเท้าได้ 70%
这是个术科，读书读不来的，要用做的，实际去操作。
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าทฤษฎีเนี่ยพูดไป108,000ประการ เขายืนยันว่าการจัดกระดูกซึ่งการแพทย์ทางตะวันออกเป็นแพทย์ทางเลือกมีผลดีมาก
现在你们把我矫正的要领，把它记在脑海里。
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาถือว่าการจัดกระดูกหรือเทคนิคที่เราจะได้ดูในวันนี้นะ จะเป็นสิ่งที่เขาเชิดชูยกย่องเลยว่า มันแก้ปัญหามนุษยชาติ 70%
我所用的力量，通通都是腰部。
จบเรื่องทฤษฎีไปแล้วนะ ตอนนี้เขาจะบอกเทคนิคละ เทคนิคที่เขาแก้ปัญหาเรื่องกระดูกได้คือใช้พลังเอว
我的肩膀没有什么出力。
และสิ่งที่เขาเห็นเลยว่าคนทั้งโลกนี้แก้ปัญหาเรื่องกระดูกไม่ได้เพราะ เคยชินที่จะใช้พลังไหล่
这样子才不会把病人拉伤。
เดี๋ยวดูตอนนี้นะนี่พูดไปรวมๆกันนะเขาบอกการใช้คนเราเนี่ยมักจะใช้พลังที่หัวไหล่แต่ของเขาเนี่ยใช้พลังครึ่งล่างพลังเอวสะบัด
而且你们这个动作越小越好。
แล้วการสะบัดนั้นเนี่ยเขาพูดระดับเกรด A แล้ว สะบัดนิดเดียวแต่ถึงผลคือจุดที่เจ็บ
因为我用的力量都是腰部带动手背。
และ พลังที่ออกไปจากมือเนี่ยเกิดขึ้นจากการ ลงแรงที่บิดเอวแล้วมันจะออกไปที่มือแล้วลงไปที่กระดูกข้อนั้นๆ
我在矫正的时候都是移动骨头，我们也移动肌肉。
ท่านครับสอนมา 2-3 วันในพรุ่งนี้มีทุนแล้วใช่ไหม
มีทุนแล้ว
โอเค ต่อไปเลยนะ ก็คือว่าพอเราเรียนรู้มาเป็นทุน 2-3 วันนี้แล้วเนี่ย เวลาลงแรงไปแล้วเนี่ย จะไม่พุ่งไปที่กล้ามเนื้อนะ จะลงไปที่ข้อแต่ละข้อที่บิดเบี้ยวหรือกดทับ
一般你们在矫正的时候，一般那个手法都太粗鲁了。
นะ โอ้ไม่อยากแปลเลย <laughs> เขาว่าเราละ <laughs> นะเขาบอกว่าพวกที่เรียนเนี่ยนะ จะต้องระวังว่า ทำไม่ถึงนะทำไม่ถึง มันได้หยาบๆนะ
那个病人会害怕。
แล้วก็ จุดแยกที่เดี๋ยวเราจะเห็นหมอเย่สาธิตหรือทำให้ดูนะ ว่าคนทั่วไปเนี่ยจะไปมัวใช้พลังของหัวไหล่ใช้พลังมือคนไข้จะกลัว
那个你的病人当然自然就不来了。
นะคนไข้ที่ไม่มาหาเรานะอย่าไปโทษเขานะโทษว่าเราฝีมือไม่ถึง
你像我在做这个到一个境界，什么境界呢？他会感觉一种安全又舒服的感觉。
นะนี่เขาพูดระดับปริญญาเอกเขาก็พูดได้นะ เขาบอกว่าทำเนี่ยทั้งปลอดภัยทั้งได้ผล
因为我这个东西要做了你才知道，讲讲不听。因为你看啊，当你做了1000次、1000个病人、1万个病人、10万个病人，你那个感觉手感是完全会不一样。
เขาก็บอกว่าเขากว่าจะมามีวันนี้รักษาคนไป 200,000 คนแล้วเนี่ยเขารู้ตัวเองแค่ว่าตอนที่เขาจัดกระดูกคนที่100เป็น 1,000 เป็น 10,000 จนบัดนี้เป็น 20 หมื่นแล้วเนี่ย มันมีความก้าวหน้า
因为我在看病人，一般都是一两次就会解决了，
และเขาจะไม่ยั้งมือไม่เลี้ยงไข้
甚至马上马上就解决了。
ก็คือวันนี้หายก็หายเลยเดินกลับบ้านไปเลยทั้งนั้นที่ขามาเดินกระเพกนะ
不用看了好几次。
ไม่ต้องมาหลายครั้ง
而且我们所做那个东西，第一个注意的是安全，
อันดับที่หนึ่งคือเขาจะเน้นว่าเอาปลอดภัยไว้ก่อน
啊，我的4个原则：安全、有效、
สองมีผล
快速，
สามเร็วที่สุด
最后省钱，
สี่ประหยัดด้วยมาครั้งเดียวกลับไปเลย
让病人更省钱。
นะ
病人省钱，而且那些病人就是你最好的推销员。
แล้วเมื่อผลที่คนไข้ได้ผลแล้วเนี่ยไม่ต้องไปโฆษณาไม่ต้องไปติดป้ายชื่อคลินิก ปากของคนไข้จะไปดึงญาติพี่น้องมาหาหมอเอง
我在台湾，我的病人都很怕我不干了。
แล้วทุกวันนี้นะสิ่งที่ คนไข้ที่รู้จักหมอเย่ในไต้หวันจะกลัวที่สุดคือกลัวหมอเย่บินมาเมืองไทย
因为它是
กลัวไม่กลับ
一种艺术，
เพราะว่ามันเป็นเทคนิคที่เหนือชั้นมาก
美术。有做过你就会知道，很多事情要比较，有比较才有伤害，没有比较你都不知道好坏。
นะแล้วเขาก็ พร้อมที่จะท้าทายกับ หมอทั้งโลกใบนี้ว่าถ้าใครเก่งกว่าเขาเนี่ยมาเลยใช่ไหมใช่ไหมรับประกันใช่ไหม <laughs> เปรียบเทียบ
我以前上课，我很喜欢我的学员来问我问题。
แล้วก็นัก
你看啊，你问了问题，那个才是真的你的东西。
แล้วบอกว่าพอละโฆษณาตัวเองเยอะแล้วต้องโชว์แล้ว
那我们
ก็คือต่อไปนี้ที่พูดไปทั้งหมดนะ
你们看看我怎么做。
ทั้งหมดที่พูดไปทั้งหมดเป็นเพียงคำโฆษณาอย่าเชื่อ เดี๋ยวดูอย่าเชื่อ ดูดิคนไหนมาก่อนดูดิ คนไหนมาก่อน พระอาจารย์มาก่อนเลย
肩膀问题没有？
เอาทีละเคสเด้อเอา
肩膀哪里？对，
จะเป็น
先测
หัวไหล่
那个
เช็คดูก่อนนะเช็คดูก่อน
肩膀问题。
เช็คดูกล้องด้วย เช็คดูกล้องหน่อยเร็ว หมอโอ๊ตอะหมอโอ๊ต
他的肩膀问题不在这里，在这里。
อยู่ที่คอปัญหาอยู่ที่คอ อาจารย์แปลไปไหนล่ามอ่ะ
这个颈椎歪了，压到引起这么痛。
คอเบี้ยวแล้วก็เลยทำให้แขนไหล่ไม่มีแรง ปัญหา
而且你看哈，这个是硬的，
ยกมาเลย
这是软的。
อันนี้
来摸摸看，
ข้างขวานี่จะตึงข้างซ้ายจะนิ่ม
来，
มาจับดูมาจับดูใครมาจับดูเร็ว
这个是硬的，
ใช่ไหมข้างขวาตึง
软的。
ซ้ายนิ่ม
看就是歪边了，歪这样子了。
เอาเลยเอียงไปข้างหนึ่ง
对，然后我把这个打开，
นี่เปิดทางนี้
这个酸就好多了。
ตรงนี้ก็ดีขึ้น
来，好，好了，
เรียบร้อยแล้ว
คือไปตรงที่มันขัดใช่ไหมอาจารย์
再摸看看，
ตรงนี้นิ่ม
再摸看看，
อยู่คอที่มันขัดใช่ไหมอาจารย์
จับดูสิจะจับดูด้วยนิ่มไปละ
嗯，
เออว่ะทีเดียวเลย
ตอนนี้จะถามว่า
再举看看。
การที่เขาปรับคอเขาโฟกัสที่ไอกระดูกข้อไหน
อย่าเพิ่งถามเยอะสิเดี๋ยวไม่ได้ทำอะไร
ทำก่อนแล้วอาจารย์มาบอก
ให้ทำก่อน
手再举看看，这样有比较松了。
โอ้เบาเลย ที่เจ็บไหล่ที่เมื่อกี้ตึงๆเนี่ยคลายไปเลย
还有这个胸椎弯也可以。
แล้วก็ กระดูกช่วงหน้าอก ที่ออกมาเคล็ดเนี่ย เคลื่อนเนี่ยก็ทำให้หัวไหล่มีปัญหาเหมือนกัน
你们看我的动作很小，力量很集中。
เพราะว่าอะไรนะ
อาจารย์ 金相在了。
ฝรั่งไปไหนล่ะ
ท่าทางการขยับนี่น้อยมากแต่พลังจะพุ่งตรงไปที่ปัญหานะ
这样才不会受伤。
แล้วก็จะไม่ได้บาดเจ็บถึงกล้ามเนื้อเลย พลังที่เขาพุ่งตรงเนี่ยจะลงไปที่กระดูกนะ
听到声音，好。好，
แรงชัดเลยอาจารย์เป็นมะเขือเทศเลยอาจารย์
再举看看，
โอ้เบาเบาเบาเลย
เป็นมะเขือเทศเลย
松掉了。
ใช่สองแต้มแล้ว
啊，现在他腰有点这样子，
ตอนนี้เอวก็สูงต่ำ
我们等下就正了。
เอวบิดขึ้นเดี๋ยวก็จะปรับให้เข้าที่เดิม
ข้างรถข้างไหนนะข้างต่ำ
เมื่อกี้ข้างนั้นต่ำมาข้างนี้สูง
อย่าเพิ่งถามเยอะนะเดี๋ยวให้จับดู
ดูก่อนดูก่อน
ดูก่อนถ้าถามเยอะเดี๋ยวอันนี้
One,
ดูนะ
two,
จุด1จุด2 จุด3
three。你看我用身体力量，我们用肩膀出力，记得。
เขาใช้ร่างกายเป็นน้ำหนัก
ได้
有啊。
กระแทกลงไป
เอวนะครับ
ใช้เอวใช้เอว
ใช้
好，记得
เรารับเพศได้เลย
你们再看我这个，这是我自独创的。我拉这个头可以拉到 L5。
เดี๋ยวก็จะกระตุกต้นคอเนี่ยแต่พลังจะไปถึงสะดือ
นั่งนะครับ
我建议你们啊，最好别用毛巾。
หมอเย่เนี่ยจะใช้แต่มือไม่ใช้ผ้าพันคอ
危险，
อันตราย
แล้วก็แบบมีสิ่งอันตรายด้วย นะครับ
ดึงครั้งเดียว
这样很安全。
ไม่ใช่แบบล็อกซ้าย
หรือถ้าเรามีผ้าก็อย่าง
โอเค thank you เมื่อกี้เราจัดคิวแล้วใครก็ รอพระก่อนนะโยมทีหลังนะเมื่อกี้เราคิวไหนอะ
ลง ทันร้องไว้ก่อนเลย รู้ว่าเจ็บ
这是这边的，你看他的头，他不能
ยังไม่ได้
ของเยอะของเยอะ
อันนี้เคสจริงนะเราจะเอาของเคสจริงๆเนี่ยที่เป็นปัญหาเนี่ยนะครับ ขออาจารย์แปลหน่อย
เนี่ยนะเห็นไหมต้นคอมันยังงอกดทับอยู่เดี๋ยวก็จะต้องจัดให้มันเข้าที่
ท่านหันคอไม่ได้เลย
คิดถึงนิพพานไว้
ว่างว่าง
นอนว่างว่างอันนี้อาการสาหัสนะ ดูนะ
เจ็บมาก
อนันตปัจชัย
เป็นนานแค่ไหนแล้วครับ
4 วัน 5 วัน
差不多一个礼拜
有没有人给他按摩推拿？
ได้ผ่านการนวดการอะไรมาบ้างหรือเปล่า
มือนวดคนเดียวขับพวง
ท่านที่สี่
นวดแต่ยา
越按摩越热越发炎。
นวดละนวดแล้วเมื่อกี้
ผมคลายให้เมื่อวาน
คลายให้แล้วก็
有一些是随随便便按一下
ตาย ไม่นอน
这边在痛，这里这里。
อันดับแรกเลยเขาจะค้นพบว่าจุดไหนที่เจ็บ โดยใช้ปลายนิ้ว คลาย
他这个哦，来，我给他放
ดูนะกรณีที่เป็นอย่างนี้เนี่ยมันเกินไปแล้วต้องปล่อยเลือด จะจัดกระดูกทันทีไม่ได้เนี่ยคือการวินิจฉัยเลยว่ากระแทกไปทันทีกล้ามเนื้อตึงเกินไปไม่ได้ต้องปล่อยเลือดก่อน
ไปไอซียู
นอนคว่ำครับนอนคว่ำ
คว่ำ
ช่วยจับหน่อยช่วยจับหน่อย
ไม่ได้ขยับ
ไม่ใช่ปู่ครับ
หันเองไม่ได้
ปู่เขาเคล็ด
เป็นมัมมี่ไป
นอนแทบไม่ได้ต้องนอน
ต้องขยับตัว
นั่งภาวนาอย่างเดียว